อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนซอลีฮียะห์
โรงเรียนซอลีฮียะห์ของเราตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ โรงเรียนซอลีฮียะห์ของเราเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม โดยใช้หลักสูตรอิสลามศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบควบคู่ค่ะ
โดยโรงเรียนของเราเปิดการเรียนการสอน สาม ระดับด้วยกัน ได้แก่ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรรวมทั้งหมด เก้าสิบ ท่าน มีอาคารที่ใช้ทำการเรียนการสอน เก้า อาคาร มีโดมอาคารอเนกประสงค์ และสนามฟุตบอล และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
นอกจากนี้โรงเรียนซอลีฮียะห์ของเราได้เน้นการเรียนการสอนแบบเปิด Open Approach เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนมีวิธีคิด และวิธีเรียนรู้ที่แตกต่างหลากหลายตามความถนัดของแต่ละบุคคล โดยโรงเรียนของเราได้เปิดห้องเรียนโปรแกรมต่างๆ เพื่อสอดคล้องความต้องการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครองดังนี้ค่ะ
หนึ่ง โอ เอ Open Approach คณิตศาสตร์แบบเปิด เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้ปัญหาปลายเปิด เน้นวิธีคิดในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน และการดึงเอาแนวคิดของนักเรียนออกมา โดยมีคณะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลา เป็นที่ปรึกษาโดยตรง เปิดสอนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เลยนะคะ
เอส เอ็ม พี Mini English Program ห้องเรียนภาษาอังกฤษ เป็นห้องเรียนที่เน้นด้านภาษาอังกฤษ โดยมีคุณครูที่มีความสามารถเฉพาะด้านเป็นผู้สอนโดยตรง เปิดรับสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สาม จนถึงชั้นป หก ค่ะ
สาม เอส เอ็ม พี Science Math Program เป็นห้องเรียนวิทย์คณิต โดยอยู่ภายใต้ความดูแลของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เปิดสอนตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เลยนะคะ
สี่ ห้องเรียน เอส พี Science Program เป็นห้องเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์ โดยจะมีคุณครูที่มีความสามารถเฉพาะด้านเป็นผู้สอนโดยตรง เปิดรับสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ห้า วี พี Vocational Program ห้องเรียนสายอาชีพ เป็นห้องเรียนที่เน้นการจัดการเรียนรู้ทักษะด้านอาชีพ นักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความชอบและความถนัดของตนเอง โดยห้องเรียนนี้มีอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนภิเษกจังหวัดปัตตานี มาเป็นผู้สอนโดยตรง เปิดสอนตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก เลยนะคะ นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้เปิดการเรียนการสอนกีตับและอัลกุรอานภาคกลางคืน สำหรับนักเรียนที่อยู่หอพักเพื่อเสริมทักษะทางด้านอัลกุรอานและ เสริมสร้างองค์ความรู้ทางด้านศาสนา โดยมีอุสตาดที่มีความสามารถและจบสายศาสนาโดยตรงเป็นผู้สอน เปิดสอนนักเรียนหอพักตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เลยนะคะ
โรงเรียนของเราได้รับรางวัลพระราชทานอย่างต่อเนื่องทั้งในประเภทโรงเรียนผู้บริหาร และได้รับการประเมินคุณภาพจากสมสรอบสี่ด้วยค่ะ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่อยากจะพาบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนซอลีฮียะห์หรือน้องๆคนไหนที่สนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา ก็สามารถสมัครทางออนไลน์ได้วันนี้ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลย หรือจะเข้าไปที่ลิงก์เพจโรงเรียนซอลีฮียะห์ก็ได้นะคะ
สำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนที่ต้องการมาสมัครด้วยตนเอง สามารถมาสมัครที่โรงเรียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมมามีดังนี้ สำเนาสูติบัตรนักเรียนจำนวนสองฉบับ สำเนาบัตรทะเบียนบ้านนักเรียนและผู้ปกครองสองฉบับ สำเนาบัตรประชาชนนักเรียนและผู้ปกครองสองฉบับ รูปถ่ายขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวนสองฉบับค่ะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย